สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่เกม Line เศรษฐีกันนะ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวการ์ดบอสแซลลี่ มาดูความสามารถกันก่อนเนาะความสามารถก็คือ อะไรวะ <laughs> ลืม เมื่อตก เมื่อฝั่งเมื่อฝั่งตรงข้ามมาตกหรือไปตกที่เดียวกับฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสขโมย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ marble ก็คือเราไปตกเขาหรือเขามาตกที่ตัวเราเนี่ย เราจะขโมยเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขโมย marble ของฝ่ายขโมยเท่าไหร่อะไม่รู้โอกาสอะมันเก้าสิบแต่ขโมยกี่เปอร์เซ็นต์อะไม่รู้เราแป๊บนึงนะ เมื่อกำลังจะผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขโมย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ marble ศัตรูอ๋อก็คืออันเนี้ยคือเป็นเดินผ่านปุ๊บ จะขโมยเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฝั่งฝั่งศัตรูนะอ่ะแล้วเดี๋ยวจี้ที่แจกวันนี้ก็คือ เครื่องบินเศรษฐีก็คือเวลาวิ่งผ่านในตรงที่มันเป็นเครื่องบินเนี่ยมันก็จะมีโอกาส สามสิบ สามสิบ เท่าไหร่ สามสิบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บินบินไปได้เลยนะเที่ยวผ่านเที่ยวรอบโลกแล้วก็ มัน combo กับอันนี้ก็คือธงของผู้พิชิตเนี่ยก็คือมีโอกาสบินปุ๊บสร้าง landmark เลยแล้วก็อันสุดท้ายเราจะเอามาเป็นหุ่นยนต์แม่เหล็กนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ลองไปดูว่าบอสแซลลี่โหดไหม แต่ลองเล่นแล้วไม่โหดเลยเดี๋ยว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 ดู เอาด่านโลกไป แต่น่าจะแพ้ดูจากทรงแล้วอืม อือหือ เจอกับป้าคาเรน สิบ โน แล้วก็หกได้ไหมหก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  เยี่ยม ตายแน่ ป้าคาเรนมีที่อะไร มีไกด์ปะอันนี้ไกด์ ใช่ ถอยให้ผ่านเครื่องเครื่องบินได้ไหมถึง อ่านี่เห็นไหมมันจะความสามารถติดปุ๊บ บินมาเลย แล้วเราจะได้ทอยต่ออีกรอบนึงนะเห็นไหม ไปที่ห้าเพื่อไปเที่ยวรอบโลกอ่ะ ไม่แม่นเลย ไม่มีความแม่นอะไรเลยในชีวิตนะ อ่ะ น่าจะแพ้ สิบสอง ไปดูป้าได้ไหมเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ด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  โน ดูด ตายซะ ไม่ขังอ่ะโอ้ไม่ขังแล้วก็ไม่แตกการ์ดด้วยเยี่ยม เยี่ยมมากเลยบอสเซลลี่ บอส บอสเซลลี่ แกจะพาฉันตายไปหมด เราจะตายไปด้วยกัน บินไปบินเลยบินแป๊ด เอา เดี๋ยว ไม่เป็นไรถ้าอย่างเงี้ยปุ๊บเดี๋ยวเราบินไปดูมันอีกรอบ โอ้มันไม่ถึงอะ ตายแล้ว ตัดไปตัด ตัดมันตรงนี้ ตัดมันมาก่อน บอสเซลลี่นี่แซะแบบเล่นมาสองตาก่อนหน้าเนี้ยคือทอยไม่แม่นเลย มันเหมือนเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นขำๆอ่ะ เขาแจกเนี่ยคือหนึ่งวันเล่นได้แปดสิบรอบปะเมื่อกี้ น่าจะหนึ่งวันเล่นได้สิบรอบ ดูดดูดมันไปดูดมันเออ ดูดได้ไหม เออดูดตายซะ โน โน ไม่ขังให้เลยไม่ขัง ป้า ป้าเงินหมดตัวแล้วชอบ โหถ้าป้าไปตรงนี้ได้นี่เดือดร้อนนะเนี่ยโอ้โห อย่างงี้ไม่ได้เงิน ถ้ากระโดดไปตรงจุดสตาร์ทอย่างเงี้ยจะไม่ได้เงินต้องวิ่งผ่าน จำไว้นะหนู เดี๋ยวพี่จะสอนหนูเอง อือหือ น่ารักจริงๆแพง แพงมาก ถ้าแพ้บอสแซลลี่นี่คือแบบป้าเนี่ยเลิกเล่นเพนนะ ไม่ไหวแล้ว เออถอยไป ไปสิบก่อนได้ไหม โอ้ยเดี๋ยวจะร้องไห้ เออมาเลยมาดูดดูดมันไปดูดมัน ดูดมัน ดูตรงนี้ดูตรงนี้ ป้าป้าเจ็บ ชนะป้าคาเรน บอสเซลลี่ อันนี้คือมันเป็นเซตแบบเล่นขำๆไร้สาระนะคือแบบเอาจริงๆอ่ะแบบอยากได้แปดลอยฟ้าแต่มันไม่มีอ่ะอืม มันอ่ะให้เล่นหนึ่งวันนะ สิบรอบเห็นไหมเนี่ยเวลาเขียนอยู่ว่ายี่สิบเอ็ดก็คือเหลืออีกยี่สิบเอ็ดชั่วโมง แล้วไอ้เจ็ดรอบเนี่ยคือเล่นไปแล้วสามรอบก็เหลือเจ็ดรอบนะตอนเนี้ยเออมันแจกฟรีทุกคนก็อย่าลืมไปเอาเนาะแต่มันก็ไม่เก่งอะไรหรอกมันเป็นแบบตัวละครไร้สาระเอาไปเล่นขำๆอะเนาะวันนี้ไปแล้วครับฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะบ๊ายบาย